เก็บไป
ไปเฮ้ยเดินทีละคนนะสะพานหักนะ แล้วมึงดูดิสะพานโยกนะมึงเห็นปะโยกนะดู
เฮียเฮียกู
กูจะรอดไหมเนี่ย
ทีละคนนะทีละคนนะ
เออ ไอ้แกมาทางนี้กันวิ่งมาทางนี้ ว่าจะมีคนก็นึกว่ามึงถึงฝั่งแล้ว
เนี่ย มา อันนี้
เหี้ยกูนึกว่ากูจะตายแล้วเหี้ยของกูเต็มตัวเลยเหี้ย
มึงต้องฟังเสียงกรีดจากกูไอ้เหี้ย
เออ
ยินดีต้อนรับกลับนะพี่